สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดู ถนน อำเภอพนมดงรักครับ ช่วงนี้ มีเหตุการณ์ปะทะกันครับ ถนนโล่งเลยครับ ดูบ้านเรือนประชาชนครับ ปิดเงียบกิ๊บครับ ช่วงนี้ น่าจะอยู่ที่ศูนย์อพยพกันหมดครับ ไม่มีร้านไหนเปิดเลยครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ บอกไม่ถูกครับ เงียบสงบได้ใจจริงๆครับ มันเป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดมาก่อนมีหนึ่งร้านที่เปิดครับ อดิศรพาณิชย์ครับ ดูถนนครับ น่าจะมีแค่รถผมคันเดียวแหละ เพราะตอนนี้มันยิงกันอยู่ จะพาไปชมเสียงหวานๆครับ จาก การยิงของ กัมพูชาและไทยครับ หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง ร้านปิดหมดเลยครับ เราไปหากิน ข้าวที่ไหนเนี่ย โอ้โหโล่งเลยครับนึกว่าถนนสร้างไว้เพื่อผมคนเดียว เงียบกริบเลยครับไม่มีร้านไหนเปิดเลยครับ ยังมีรถอยู่ คันหนึ่งครับ